ขนมเปี๊ยะแป้งนุ่มใช่ไหมคะ กินข้าวเสร็จก็มาต่อด้วยของหวานค่ะ แบบไหนขายดีคะ
ก็จะเป็นรวม
แบบรวมใช่ไหมคะกล่องเท่าไหร่คะ
เฮ้ย
หนึ่งร้อยบาทค่ะมีสิบสองลูกใช่
กล่องนี้ กล่องหนึ่งละ หนึ่งร้อยบาทสิบสองอันม่วงๆนี่คือมันม่วงใช่ไหมคะ
เผือกค่ะ
อ๋อเผือก
เป็นเผือกไข่เค็มแล้วอันนี้ถั่วไข่เค็ม
อ่
ค่ะ
อ๋อ
ก็มีลาวาฝอยทองค่ะ
า เฮ้ย
ที่ขาย
เอาอันนี้กล่องหนึ่ง
เออ
ใครที่แบบสายหวานนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วมาต่อด้วยของหวานค่ะ
<laughs>
มาที่นี่ตะเข็บแตกแน่นอนค่ะ
เออ
ชื่อร้านอะไรคะ
กินของอร่อยชลบุรี
กิน
กินของอร่อยชลบุรีค่ะ
ร้านแรกเลยค่ะ
ร้านแรกเลยค่ะ
เออ
เท่าไหร่คะ
<laughs> ชิฟฟ่อนชิฟ
ไม่
ฝากให้ชิมค่ะ
ฟ่อน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> เออมาลองชิมเลยดีกว่าถ้างั้น
ก่อน อันนี้เปี๊ยะแป้งนุ่มใช่ไหมคะ
อ่า
นี่
นุ่มจริงๆใช่ไหม
นุ่มจริงๆค่ะ ไม่ใส่สารกันเสียค่ะ อันนี้เผือกไข่เค็ม
เผือกไข่เค็มค่ะ เดี๋ยวมาดูไส้ดูไส้
เดี๋ยวมาลองชิมดู
นุ่มไม่ฝืด
อุ้ยแป้งนุ่มมากเลย
มาดูนะ อุ้ยอุ้ย
นี่
นี่เฮ้ย
เป็นไส้เผือกไข่เค็มนะคะ
เดี๋ยวมาลองชิม
อืมแป้งนุ่มจริงๆไส้เต็มเลยค่ะทุกคนหวานมันอ่ะ
เนี่ยข้างในยังมีไข่เค็มด้วย
อืมมีเผือกแล้วก็ไข่เค็ม
เออ
ไส้แน่นด้วยนะ ไม่ใช่ไส้นิดเดียวนะ ไส้เยอะด้วยนะคะ อร่อยมาก แป้งนุ่มจริงๆ
<laughs>
กินกับไข่เค็มเข้ากันมาก
เขาเรียกขนมอะไรนะ
ขนมเปี๊ยะแป้งนุ่มค่ะใช่อันนี้เปี๊ยะลาวา
ขนมเปี๊ยะแป้งนุ่มใช่ไหม อ๋อนี่เปี๊ยะลาวา
อุ้ยอร่อยดีอ่ะเก็บได้กี่วันนะคะ
นอกตู้เย็นได้นอกตู้เย็นสี่วัน
สี่วัน
ถ้าแช่ได้เจ็ดวันค่ะถ้าแช่ก็เอาออกมาเวฟหนึ่งนาที
อืม
อ๋
อร่อยเหมือนเดิม
อืมฉันว่ากินไม่ถึงอันนี้ก็หมดแล้วแหละ
อ
ไม่ถึงวันก็หมดแล้ว
<laughs> เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อร่อยอ่ะ
<laughs> ไม่รู้จะกินอะไรเลยคราวนี้
โอ้ เต็มไม้เต็มมือเลย
เต็มไม้เต็มมือเลยดูดิ
นี่
<laughs>
กินของอร่อยชลบุรีเปี๊ยะลาวาค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ